สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้ผมจะนำเอานาฬิกา Casio ที่เป็น Dress Watch อีกเรือนหนึ่งมารีวิวให้ดูกันนะครับ ก็เรือนนี้เป็นเรือนที่เพื่อนๆหลายๆคนใน Facebook หรือว่าในแฟนเพจนะฮะมีการแบบ Request กันมานะครับ อยากจะให้ผมรีวิวเหลือเกินนะฮะ วันนี้ก็เอามาให้ดูกันจนได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนเลยที่ผมก็เห็นผ่านทาง Lazada หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์อยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวจริงมันจะแบบดูสวยงามขนาดไหนนะ คือตอนที่หาข้อมูลเนี่ยผมก็ลองไป search ดูรีวิวต่างประเทศนะครับ แล้วก็เห็นบางมุมมันก็แบบดูดีนะ แต่บางมุมมันก็แบบดูไม่ค่อยได้นะครับ พูดกันตามตรงเลยนะฮะ ยังไงก็เลยลองซื้อมารีวิวเองใช้งานเองเลยดีกว่านะครับ จะได้รู้ว่ามันน่าสนใจขนาดไหนนะฮะ คือเรือนนี้มันก็เป็นหนึ่งในนาฬิกา Casio ที่ทำงานบนระบบควอตซ์นะครับ โดยที่ Casio เนี่ยก็จะมีนาฬิกาควอตซ์เนี่ยหลากหลายรุ่นแบบมากๆนะ ผมว่าเผลอๆนี่เป็นพันรุ่นด้วยซ้ำนะครับ โดยที่รุ่นนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ไม่ค่อยได้เห็นตามตลาดเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวหน้าปัดกันเลยดีกว่านะฮะ หน้าปัดของเรือนนี้จริงๆเขาจะมีให้เลือก3สีนะฮะ ก็คือสีดำน้ำเงินแล้วก็สีขาวนะฮะ สีขาวจะออกโทนๆเงินๆหน่อย ซึ่งจากที่ผมลองดูรีวิวแล้วเนี่ย สีดำกับน้ำเงินเนี่ยพอไปได้นะฮะ พอรอด แต่สีเงินที่มันเป็นสีขาวๆเนี่ย ผมยังดูแบบไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่นะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยไปจิ้มสีดำมานะฮะ แล้วก็หน้าปัดสีดำมันจะเป็นแบบออกดำ sunburst นิดนึงด้วยนะครับ แล้วก็บางมุมเนี่ยมันจะมีความติดเทาๆเข้มๆนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะ เป็น sunburst ที่แบบไม่ได้ดูแย่ไม่ได้ดูแปลกอะไรนะฮะ ถือว่าบางมุมก็สวยงามใช้ได้เลย ส่วนอย่างแรกเลยที่ผมอาจจะรู้สึกว่าติดใจพอสมควรนะฮะ เวลาได้เรือนนี้ตัวจริงมานะครับ ก็คือตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยมันจะมีไอ้เส้น marker เล็กๆตรงนี้ที่มันจะอยู่ล้อมรอบวงกลมตรงนี้นะครับคือเดิมทีเนี่ยมันมี marker เงาๆด้านนอกอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างจะโอเคนะ ดูเป็นนาฬิกา Dress Watch นะครับ แต่พอมันมีไอ้ขีดขาวๆแบบเนี้ยผมว่ามันแบบขัดลูกตามากเลยอะ่ะ คือมันทำให้นาฬิกามันเสีย detail ความเรียบร้อยความมินิมอลมันไปเยอะเลยนะฮะ ถ้าเกิดเขาสามารถเอาไอ้ขีดออกนี้ได้นะ ผมว่ามันจะดู clean ดูสะอาดกว่าเยอะเลย อันเนี้ยมันจะดูแบบรกไปหน่อย แล้วก็เวลาดูไกลๆเนี่ยมันจะเหมือนมีจุดประๆอะไรไม่รู้มากวนสายตาเรานิดนึงอะนะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ติดเลยนะฮะ ส่วนตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็มีรูมาให้เล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเข้าที่มืดเนี่ยก็สามารถเรืองแสงได้2เข็มนี้ ส่วนเรื่องความเนี้ยบความเนียนของเข็มเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรือนนี้เป็นเรือนหนึ่งที่ไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่นะ คือไม่แน่ใจว่าเรือนอื่นเนี่ยมันจะเนี้ยบกว่านี้ไหมนะครับ แต่อันเนี้ยเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าพวกเข็ม marker ด้านในนะฮะ มันจะมีพวกรอยหรือว่ามีคราบฝุ่นเกาะอยู่อ่ะ มันจะไม่ใช่ฝุ่นที่เกาะอยู่บนหน้าจอนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นฝุ่นที่แปะอยู่บน marker ด้านในตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแบบนี้มันก็เช็ดไม่ได้นะ เพราะมันอยู่ด้านในแล้วนะครับ คือเอาจริงๆนาฬิการาคาประมาณไม่ถึงพันอ่ะ มันก็มีโอกาสจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้แหละนะครับ มันก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราต้องยอมรับกันอยู่แล้วนะ ซึ่งการใช้งานจริงอ่ะ มันก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับ คือในระยะปกติเนี่ย นอกจากเราจะไปเพ่งเข้าไปใกล้ๆจริงๆเนี่ย มันก็จะเห็นอยู่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งเลยที่นาฬิการาคาแบบหลักร้อยอ่ะ เป็นกันอยู่ละ คงไม่ต้องไปว่าอะไรเขาเยอะนะฮะ ส่วนตัวเคสเนี่ยก็เป็นเคสแบบชุบเงามาแบบนี้หมดเลยนะครับ โดยที่ตัวเรือนไม่ได้เป็น stainless steel นะฮะ แต่สำหรับเรือนนี้ผมแอบมองว่ามันเป็นการชุบเงาที่ค่อนข้างจะเนียบแล้วก็ดูเนียนกว่านาฬิกาชุบเงาทั่วไปนะ คือ Casio บางเรือนน่ะมันจะชุบเงามาแบบรู้สึกว่า เห็นแล้วปั๊บรู้เลยว่ามันเป็นนาฬิกาชุบเงาอ่ะแต่อันเนี้ยมันยังพอดูว่าเป็นเกือบจะเป็น stainless steel ขัดเงามานะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีการโชว์ส่วนที่มันเป็นพื้นผิวใหญ่ๆน้อยนะคือถ้าเกิดเรามองดูนะฮะมันจะโชว์แค่แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะเป็นเหลี่ยมมุมเป็นสันคมๆแบบนี้นะฮะไม่ได้มีพื้นที่กว้างๆที่เราจะดูออกว่ามันเป็นเหล็กชุบแบบเป็นปื้นๆอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคกว่าที่คิด ตัว lug ชิ้นส่วนทุกอย่างเนี่ยก็เป็นแบบเงามาหมดเลยนะฮะ ส่วนฝาหลังเนี่ยก็มีการบอกสเปคไว้เบื้องต้นว่ากันน้ำได้ 5 บาร์นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะ เพราะปกติราคาประมาณนี้ส่วนมากก็จะ 3 บาร์กันนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่ามีสเปคบอกไว้ว่าเป็น stainless steel back นะฮะ ก็คือแค่ฝาหลังตรงนี้แหละนะครับ ส่วนฟังก์ชันของเรือนนี้แน่นอนว่าเม็ดมะยมเนี่ยก็เอาไว้แค่ตั้งเวลาอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย ขนาด case size เนี่ยก็ถือว่าเต็มข้อไม้ข้อมือดีนะฮะ 40 มิล ความบางเนี่ยถือว่าบางใช้ได้เลยอยู่ที่ 8.7 มิลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ lug to lug เนี่ยประมาณ 47 มิลนะฮะ มาดูส่วนที่ต้องชมอีกส่วนหนึ่งนะฮะ ก็คือเรื่องของสาย โดยที่สายของตัวนี้มันจะเป็นการเล่น detail มาแบบข้อกลางขัดเงามาแบบนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็นสายที่ดูผ่านๆเนี่ยมันแอบดูดีเหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดเรามองในระยะไกลๆนะ มันเป็นสายที่แบบดูค่อนข้างจะเนี้ยบอะแล้วก็ดูไม่ค่อยออกว่าเป็นเหล็กพับเลยนะครับ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเขาก็มีการขัดเงามาแบบนี้นะฮะ ก็ดูเนียนๆดีไม่ค่อยเห็นร่องรอยการพับเหล็กเท่าไหร่นะ แล้วก็ลักษณะสายแบบเนี้ยมันก็จะชวนให้นึกถึงพวก Rolex Datejust อะไรแบบนี้นะครับ ที่มันจะมีข้อกลางเงาๆ คือบางเรือนเขาจะชอบทำข้อกลางเนี่ยเล็กเกินไปหรือว่าใหญ่เกินไปเนี่ยอาจจะดูไม่สวยนะฮะ แต่อันเนี้ยผมว่าค่อนข้างจะลงตัวใช้ได้เลย คือถ้าเกิดเป็นเหล็กพับแล้วก็ทำมาได้ขนาดเนี้ยถือว่าโอเคต้องชมเลยนะฮะ ส่วน buckle เนี่ยก็เป็น buckle แบบ step เดียวเลยนะครับ ไม่ได้มีฟังก์ชัน safety อะไรมาทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ micro adjust เนี่ยมีมาให้4รูซึ่งก็ถือว่าเหลือเฟือเลยปรับระดับได้สบายมากนะฮะ แล้วก็ข้อมือของผมเนี่ย 5.5 นิ้วนะครับ ผมก็ตัดสายไปหมดเลยนะฮะทุกข้อเลย แล้วก็ใช้ micro adjust เนี่ยที่รูที่ 2 จากข้างนอกแบบนี้ แปลว่าคนที่ข้อมือเล็กกว่าผมเนี่ยอีกประมาณสัก 5 มิลน่ะก็ยังใส่ได้นะครับ ก็คือสามารถขยับ micro adjust เนี่ยเข้าไปได้อีก 2 รูลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยนะครับ พออยู่บนข้อมือแล้วก็ออกมาประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นนาฬิกาที่ผมเห็นหน้าปัดทีไรก็จะรู้สึกแบบกวนตากับตรงนี้ทุกทีเลยนะครับ ดูแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่อ่ะ แต่สายอ่ะโอเคมากเลยนะฮะ เวลาเราหมุนข้อมือลงมาแบบนี้นะฮะ มันก็จะมีการเล่นแสงในระดับที่แบบค่อนข้างจะโอเคอ่ะ ดูมีราคาพอสมควรนะฮะ คือมีความเป็น dress watch อยู่ในตัวแหละนะครับ ทั้ง marker ทั้งตัว bezel ตัวขอบอะไรพวกนี้เล่นแสงได้ดีหมดเลยนะฮะ อันนี้สำหรับคนที่กำลังมองหานาฬิกาที่มันเป็น dress watch ที่แบบ case size ดูใหญ่ๆหน่อยในราคาที่แบบจับต้องได้อะผมว่าเรือนนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบนะ ซึ่งเอาจริงไอ้เรื่อง dial แบบนี้ที่มันมีจุดๆแบบนี้สำหรับบางคนก็อาจจะชอบก็ได้นะครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะฮะ คือจะมีแหละคนที่ชอบหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่แค่ผมอาจจะไม่ถูกชะตากับ detail ประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับ ใครที่ชอบอะไรแบบนี้ก็ซื้อได้นะ ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ดูแบบประหลาดอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองจับเปลี่ยน look ให้มันดูเดรสมากขึ้นด้วยนะครับ โดยที่ lug size ของเรือนนี้จะมีความประหลาดนิดนึงนะฮะ จะอยู่ที่ประมาณเกือบ21 มิลนะ คือคนที่จะเอาสายมาเปลี่ยนเนี่ย เอาสาย 20 มิลมาเปลี่ยนได้สบายนะฮะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ถือว่าเป็นขนาดที่แบบแปลกดีเหมือนกันนะครับ คือผมวัดไซส์ทั้ง 2 ด้านแล้วเนี่ยไม่ค่อยเท่ากันด้วยนะฮะ ข้างหนึ่งเนี่ยประมาณ 20.6.7 นะฮะ ส่วนอีกข้างเนี่ยประมาณ 20.8.9 อะไรแบบนี้ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเอาสาย 20 มิลเนี่ยมาใส่ได้สบายมากนะฮะ เดี๋ยวขอเริ่มจากสาย NATO ที่แบบมันดูเรียบร้อยเรียบร้อยก่อนเลยนะครับ ผมว่าอันนี้ก็มีความดูแพงขึ้นประมาณหนึ่งนะ ใส่ในวันที่แบบอยากจะได้ความชิลหรือว่าใส่ไปทำงานผมว่าลุคนี้อาจจะดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ดูแบบสบายมากขึ้นอ่ะ ไม่ได้ดูแบบเล่นแสงจัดจ้านอะไรมากเหมือนกับตัวเมื่อกี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลย เข้ากับสาย NATO ได้ไม่ยากเลย ส่วนสายที่ผมว่าน่าจะเข้าที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นแบบพวกสายหนังสีดำเรียบๆดูแพงๆหน่อยนะครับ พออยู่กับสายหนังที่แบบ texture ดูแพงๆหน่อยนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้กลายเป็น dress watch แบบอีก feel นึงอะซึ่งผมว่าแบบนี้จริงๆ ผมว่าดูเข้ากับเรือนนี้มากกว่าสายเหล็กแบบเมื่อกี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ขนาดของเรือนนี้มันก็ค่อนข้างจะใหญ่อะเพราะปกติแล้วนะฮะนาฬิกา Casio ที่ราคามันไม่ได้แพงมากอะแบบไม่เกินพันอะมันจะหา case size ประมาณ 40 มิลนะไม่ค่อยได้นะฮะ มันจะเป็นแบบสัก 36 มิล 37 มิล 38 มิลอะไรแบบเนี้ย case size ประมาณ 40 มิล up เนี่ยถือว่าหายากเหมือนกันในราคาแบบหลักร้อยนะครับ อันเนี้ยก็เป็นอีกเรือนหนึ่งเลยที่เป็น option สำหรับราคาประมาณนี้นะ แล้วก็ได้ความเป็น dress watch ได้ความแบบใหญ่โตของตัวหน้าปัดนะฮะ มีการเล่นแสงที่ค่อนข้างจะโอเคใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ คนที่ชอบก็ลองดูได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดถามผมตรงๆเลยนะครับ ผมก็อาจจะมองว่าเรือนนี้ยังไม่ได้ถูกชะตาผมมากซะทีเดียวนะฮะ ทั้งเรื่องของหน้าตาเรื่องของ detail ต่างๆ นานาที่แบบมันขัดนู่นขัดนี่นิดนึงอ่ะ ใครที่ชอบอะไรแบบนี้ก็ลองดูได้นะฮะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ